สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะนะจ้า สำบายดีกันทุกผู้ทุกคนบ่จ้า นีน่าก็สำบายดีจ้า มื้อนี้นีน่าจะพามากินข้าวจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนีน่าได้หยังกินวะติจ้า ได้ตำบักถั่วจ้า บักถั่วสิออกแหล่ๆ เพราะว่าตำใส่บักขามเปียกเด้อจ้า แล้วก็นีน่าก็ได้ลวกผักนี่จ้า ดอกกะหล่ำจ้า ลวกดอกกะหล่ำ ในส่วนของแกล้มผักนี่ก็คือปลาแห้งนี่จ้า ปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง แล้วก็กุ้งนึ่งจ้าพี่น้อง ของหวานนีน่าก็ได้สาคูจ้า ต้มสาคูใส่บักมี่จ้า ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวเฮานี่แหละจ้าพี่น้องจ้า จ้า บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าเนาะ ลุยกันเลยจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้มีงานสายจ้าพี่น้อง มีงานสายก็เลยได้มีเวลาพาพี่น้องมานั่งกินข้าวนำกันเว้ากันนี่แหละจ้า เผ็ดได้ใจอยู่จ้า ยำถึกตอนมะขามเปียก พี่น้องได้หยังกินข้าวกันเนาะจ้า กินยามใดก็ติดมือยามนั้น ข้าวเหนียวก็ได้ ชวนคนอยู่กินมากินนำ เอาโลด เอาโลดพะนะ <laughs> จะกินปีก็ถอยแล้ว ผมมันแข็งหยาบๆ อยู่ มากรอบ บ้านเฮาก็สิเริ่มหนาวแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อยู่นี่ก็ 10 องศา 9 องศาแต่ละมื้อ เกี่ยวข้าวไปเนาะจ้า บ้านเฮากินข้าวใหม่ไป พากันได้กินข้าวใหม่กันไปจ้า เสียหาตัวปลาแดกบ่พ้อ นึ่งใส่ปลาคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง ซื้อปลามานึ่งบ่มื้อแลง นึ่งใส่ดอกกะหล่ำ ตำแจ่วเนาะจ้า ตำแจ่วพริกดิบ คือสิแซ่บ ตำบักถั่วต้องใส่บักกอกเนาะพี่น้อง บักกอกบ้านเฮานั่นแหม แซ่บ กินหยังก็บ่แล้ว มากินบ้านเฮาดอกจ้า คือพริกคือแจ่วบ้านเฮา อาหารฝรั่งก็ได้ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็พากันดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า <coughs> นีน่าก็ได้แต่ความห่วงใยให้พี่น้องนี่ล่ะจ้า หนาวมาก็พากันใส่เสื้อผ้าหนาๆ แหน่ โรคภัยก็ไข้เจ็บก็หลายช่วงนี้ อยู่นี่ ใส่เสื้อผ้าหนา ทั้งหนาทั้งหนักจนย่างเซพุ้นเด้จ้ะ ย่างได้เซย้อนพุ้นเด้ ใส่บางก็บ่กุน บ่กันหนาว คันหนาวๆ จั่งซี้เนาะจ้า ไปก่นอีปูพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้ว อู้ คิดฮอดบ้าน ไปก่นอีปูมา มาลาบนะจ้า ผักชีลาว กินกับ บักกะเดาบ้านเฮาพร้อม แซ่บ จั่งใด๋สิได้กินพี่น้องเอ้ย เผ็ดเด้บาดเนี่ย จักได้ตอน <laughs> จักอันใดตอนปลาแดก ตอนนั้นมะขาม ยำปันกันม่วน มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดทันกินข้าว มากินข้าวกับนีน่าจ้า ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องจ้า ผักนี่ก็หวานดีดี สอนบ้านเฮาเฮ็ดบุญกฐินเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> นีน่าละสอนหลาย อยากไปเฮ็ดบุญนำแหน่ ได้แต่ยกมือสาธุนำแหละจ้า เห็นละสอนนำ มันอยากไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำหลาย อยากไปก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย สอนบุญกฐินนำเขาเจ้า นำพ่อแม่พี่น้อง คือสิพากันอิ่มบุญอิ่มแล้วเนาะพี่น้องจ๋า คือสิได้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันเนาะ ถ้วนหน้าเนาะจ้า นีน่าก็ได้แต่โมทนาสาธุนำจ้า บ่ได้ไปร่วมนำพี่น้อง อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญอิ่มทานนำอยู่จ้า จักปีหน้าสิได้กลับบ้านบ่บุ นีน่าก็ได้ โรคภัยเป็นจั่งซี้ก็ได้ ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงปนกัน แซ่บจ้า แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำถั่ว ส่วนผัก กินคำใดกะหวานจ้วยๆ พี่น้องจ้า แซ่บ ปลาหมึกแห้ง <coughs> ปลาหมึกแห้งกับอันปลาแห้ง สิเบิดสต็อกแล้วจ้า สิหมดกินแล้ว สิได้สั่งยายลักษณ์ส่งมาให้อีกอยู่จ้ะ แซ่บหลาย มันกินแล้วเข้าง่ายไหมจ้ะ แบบนี้ แล้วเข้าอยู่ท้องง่าย ห่าเทื่อก็หุงใส่ข้าวเอา กินกับปลาหมึกปลาแห้ง ลวกผัก ปลาแดกบองก็แล้วจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์นีน่าคือเก่าล่ะจ้ะ ง่ายอยู่ง่าย สไตล์นีน่าจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกินมาก็ได้จ้ะ พักยกไว้ก่อน สิมาต่อกอกสอง ท้องรับบ่ไหวแล้ว โอ้ย เผ็ด จ้า คือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า นีน่าก็กินอิ่มแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็อิ่มแล้ว อยู่ท้องแล้วมื้อนี้ บ่ตายแล้วมื้อนี้จ้า <laughs> บ่ตายแล้ว มีชีวิตได้ต่ออยู่จ้า ก็คือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นีน่าเด้อจ้า Nina Channel นี่ล่ะจ้า ให้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อจ้า Nina Channel จ้า ก็ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะจ้าพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงก็พี่น้องก็พากันรักษาสุขภาพนี่เด้อจ้า คันหนาวก็ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆแน่ หนาๆแน่ พอให้ร่างกายวอร์มจ้า ให้มีความอบอุ่นในร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บก็บ่กล้าเข้ามาหาเฮาพี่น้องจ้า คันมีสุขภาพแข็งแรง เฮาดูแลตัวเองแล้วจ้า ค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคือเก่าล่ะจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็คงจะได้ลาไปก่อนแค่นี้แหละจ้าพี่น้อง คลิปหน้าจั่งค่อยว่ากันเนาะจ้า ว่านีน่าจะพาพี่น้องเฮ็ดหยัง หรือว่าพาพี่น้องกินหยังลงแน่จ้า คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สำหรับการที่ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า